สวัสดีครับผมอยู่กับพี่ป่วนคนดีคนเดิมนะครับกับรายการต่อโมหน้าโต๊ะคอมนะครับผมซึ่งเป็น part ที่ 3 แล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ SD Gundam ซีรีส์ใหม่นะครับผม SD Gundam World Hero นะครับซึ่งเป็นตัวที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับเขามีชื่อว่า Goku Impulse Gundam นะครับผมซึ่งจะเรียกให้ถูกแบบภาษาไทยก็จะเรียกว่า หงอคงนะฮะหงอคง Impulse Gundam นะครับนี่คือเรียกแบบไทยๆเลยนะแต่มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมจำโงกุลของเราได้ไหมครับโงกุลที่เราเรียกอ่ะ ที่จริงอ่ะเป็นชื่อที่เรียกกันผิดนะครับที่จริงเราต้องเรียกว่าโกคูนะครับผมซึ่งมันเป็นทางผิดพลาดในการแปลชื่อนะครับจากภาษาญี่ปุ่นมาเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็เลยเรียกเขาว่าโงกุลกันนะฮะที่จริงเราต้องเรียกว่าโกคูนะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมมาอันนี้ก็เป็นซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งออกมาเลยนะครับซึ่งมีทั้งหมด3ตัวนะครับผมแต่ผมจะเอาตัวนี้มาต่อโชว์รีวิวให้เพื่อนดูก่อนนะครับผม และซึ่ง เป็นดีไซน์ที่สวยมากๆเลยผมชอบมากเลยนะครับโกคูนะครับเป็นไง สวยมากๆนะครับและอย่างในกล่องเนี้ยมีร่างพิเศษให้ด้วยนะครับคือร่างลิงนะครับร่างตอนกลายร่างนะครับผม โอเคแล้วก็สิ่งที่พิเศษยิ่งกว่าก็คือฟรี นะครับผม เซตเอฟเฟกต์ไฟเสริมแล้วก็สติกเกอร์เสริมนะครับผมเป็นเซตที่แถมมาให้เฉพาะคนที่ซื้อล็อกแรกเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ การ์ดสุ่มนะครับการ์ดสุ่มของกันดั้มนะครับผม1ใบนะฮะเราก็จะมาเปิดกันดูนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับเขาบอกว่าเป็นการ์ดสุ่มนะครับแต่เปิดทีไรก็ได้โกคูกันตลอดนะครับพี่ชายผมก็เปิดได้โกคูเหมือนกันนะมาเรามาลองเปิดเลยดีกว่านะครับผมมา เปิดกันเลยเปิดกันเลยแล้วก็ซองนี้นะครับผมมีลูกเล่นด้วยถ้าเราโหลดแอปของเขามาเนี่ยแล้วเราไปเปิดในแอปนะ เราก็จะได้เห็นโกคูของเรานะครับออกมากระโดดโชว์นะครับในจอโทรศัพท์แบบภาพสามมิติเลยนั่นไงเห็นไหม ผมบอกแล้ว มันซองสุ่มตรงไหนวะบอกว่ากูเป็นซองสุ่มแต่สุดท้ายกูก็เปิดมาได้โกคูอยู่ดี นึกว่าจะได้ตัวอื่นไม่เมียได้โกคูเหมือนเดิมว้าย ครับผมแต่ถ้าโหลดแอปมานะครับสุดยอดมากเลย แต่ต้องนี่ครับผมนี่เห็นไหมมีบาร์โค้ดสำหรับไว้โหลดแอปด้วยนะครับแต่ไว้ก่อนทีหลังแล้วกันนะเพราะผมก็ไม่รู้วิธีว่าผมจะอัดคลิปตอนผมเล่นแอปยังไงนะฮะมาไอ้พูดไม่จาตัดเข้าสู่ช่วงปวดอย่างให้คุณรู้
บทพิสูจน์ที่มาเป็น base ให้กับโกคูกันดั้มของเราก็คือ Impulse Gundam นั่นเองนะครับผมซึ่งมาปรากฏตัวครั้งแรกใน กันดั้ม Seed Destiny นะครับผมฉายเมื่อตอนปี 2004 นะครับบทพิสูจน์เครื่องนี้ได้มีนักบินทั้งหมด 2 คนนะครับผมคนแรกก็คือ ชินอสึกะนะครับผมชายที่มีแต่ไฟแล้วก็ความเครียดแค้นคีระอยู่ในใจนะครับตลอดเวลานะครับเป็นผู้ชายที่ผมอยากจะให้ตายที่สุดในซีรีส์กันดั้มแต่มันก็ไม่ตายสักทีนะครับผมแล้วก็ส่วนนักบินคนที่ 2 ก็คือลูน่ามาเรียนะครับผมสาวน้อยสุดน่ารักนะครับนางเอกประจำซีรีส์ Seed Destiny นะครับผมซึ่งเป็นคนสวยน่ารักมากเลยนะฮะแล้วโกคูกันดั้มได้เกิดมาจากการที่รวมดีไซน์ระหว่างอินพับกันดั้มและก็หงอคงนะครับผมเราก็ไปดูการต่อกันดั้มกันต่อเลย
แล้วเราก็มาเปิดกล่องกันดูเลยดีกว่านะครับผมว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็เปิดเลยนะครับเปิดมาแล้วก็จะเจอแบบประกอบนะครับผม สีสดสวยงามนะครับแถมไม่พอมีการ์ตูนด้านในนะครับผมซึ่งมีคำแปลของภาษาอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นอยู่ด้านในนะครับผมเราเอามาอ่านได้นะฮะเดี๋ยวผมค่อยอ่านด้วยแล้วกันเนาะมาแล้วก็มาเช็คแผงกันเลยดีกว่านะครับผม นะครับโอ้สีทองนี่ใช้ได้เลยเนี่ยแต่สุดท้ายผมก็ไปพ่นสีใหม่อยู่ดีนะครับผม นี่ครับว้าวดูสิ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  แผง part ใสเป็นแผงที่สวยมากเลยนะครับเนี่ย สวยมากๆเลยมีรอยเท้าส่วนหัวหน้าผากว้าวบอกเลยทำสีสนุกนะครับซึ่งเซตนี้บอกเลยว่าเป็นการทำสีที่แบบ เหมือนออกมาเพื่อฆ่าคนทำสีโดยเฉพาะนะเพราะว่า แต่ละชิ้นมันแบบทำสียากมากและงานมันเล็กมากนะครับแต่จุดข้อต่อขยับดีมากเลยนะครับผมมาเรามาดูของแล้วนะครับผมว่าของครบไหมพอของครบแล้วเราก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับนี่คือการต่อดิบนะครับของงานโกคูของเรานะครับผม ซึ่งเป็นการต่อดิบที่แบบ แยกสีได้แบบสวยอยู่นะใช้ได้นะครับถ้าสำหรับเป็นสายต่อดิบแปะติ๊กเกอร์อะไรก็สวยอยู่นะแต่ผมเป็นสายทำสีไง ผมก็ต้องทำสีมันนะเป็นอะไรที่แบบบอกเลยว่าเหนื่อยโคตรๆแน่ๆเลยนะครับผม บอกเลยทำสีเหนื่อยมากๆแน่ๆเพราะว่าจุดรายละเอียดมันเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ ผมเซ็งที่สุดก็คือนี่ครับกระโปรงหลัง คือในรูปแบบอะ ตรงเนี้ย มันน่าจะเป็น part ใสถ้าเป็น part ใสแดงมันจะสวยมากเลยนะครับตรงเนี้ย part ใสแดงแล้วก็ไล่แดงเพราะตรงนี้มันต้องเป็นสีแดงนะฮะ แล้วผมก็ต้องมาไล่สีใหม่นะครับเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายมากๆเลยแล้วก็ ไหนๆก็บ่นเสร็จแล้วเราก็ไปทำสีเลยดีกว่าเนาะมาเริ่มทำสีเลยดีกว่านะครับผมเราก็จะเริ่มไล่เฉดสีไปก่อนนะผมจะเริ่มจากสีทองก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นการไล่ที่ง่ายที่สุดละ เริ่มกันเลย หลังจากที่เราแยกชิ้นส่วนโกคูเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะแยกเอาชิ้นส่วนที่ต้องพ่นสีทองแบบทั้งชิ้นนะครับผมออกมาก่อนนะฮะก็จะเอาไปพ่นกันเลยนะครับผมไปกัน แล้วเราก็ไปอยู่กันที่ห้องทำสีแล้วนะครับผมแล้วก็สีที่ผมจะใช้ก็คือสีทองของแม็กนะครับผมเบอร์9นะเป็นสีที่ผมใช้มาตลอดนะครับผมซึ่งผมซื้อตุนไว้เยอะมากเลยนะครับเพราะว่า ต้องใช้กับงานสามก๊กนะครับเพราะว่าเป็นสีทองที่พ่นแล้วอยู่ได้นานนะครับแล้วก็มันไม่หมองด้วยนะครับมันก็มีงานอยู่ 2-3 ตัวนะครับที่ผมทำไว้เมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนนะครับสีทองมันก็ยังเหลือสีทองมันก็ยังเด่นชัดสดใสอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมา เราเลิกรีวิวกันดีกว่านะครับเรามาพ่นสีเลยดีกว่านะครับผมไปพ่นกันเลยขั้นแรกนะครับผมเราก็ต้องเขย่านะครับ เขย่าให้สีมันกระจายนะครับผมผสมให้เนื้อมันเข้ากันก่อนนะครับเพราะว่าการวางสีทิ้งไว้นานมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบ ก็จะเป็นสภาพนี้ครับคือสีมากองนอนพื้นนะครับนี่คือขวดอีกขวดนึงที่ผมซื้อสำรองไว้นะเราต้องเขย่านะครับเขย่าเขาให้เป็นแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะใช้พ่นนะฮะ แล้วก็ไปเริ่มพ่นกันเลยดีกว่านะครับผมไปเริ่มกัน แล้วข้อดีของสีนี้ก็คือ เราไม่ต้องรองพื้นเลยนะครับ คือสีทองอันเนี้ยเราไม่ต้องรองพื้นเลยนะครับเราพ่นไปเลยเลยครับเพราะว่าพื้นของมันเป็นสีทองนี้อยู่แล้วมันยิ่งทำให้สีของเรามันเด่นขึ้นนะครับมาแล้วก็พ่นกันเลยนะครับ พ่นลงไป มันอาจจะดูยากนิดหน่อยนะครับว่ามันพ่นทั้งตัวทั้งชิ้นหรือยังแต่ก็ นะมันทำให้สีทองเราเด่นขึ้นโดยที่เราไม่ต้องรองพื้นนะครับผมพ่นสีทองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงครับสวยไหมนะครับผมนี่ก็เป็นพวกชิ้นงานที่พ่นแค่สีทองอย่างเดียวนะครับผมส่วนรายละเอียดที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปใช้เทคนิคการทาด้วยพู่กันแทนนะครับผมแล้วก็เราก็จะไปพ่นสีกันอีกชุดหนึ่งนะครับผมที่เราต้องใช้เทคนิคการแปะกาวบังพ่นนะครับผมมาแล้วก็ไปทำกันต่อเลยดีกว่านะครับผมไปต่อไปเราก็จะมาใช้เทปกาวนะครับผมในการแปะพ่นชิ้นส่วนนะครับส่วนที่เราจะพ่นสีทองนะครับผม ก็จะมีอยู่จะเป็นพวกหัวไหล่นะครับผม ส่วน ขานะฮะส่วนขาส่วน กระโปรงด้านข้างนะครับผมที่เราจะเอา เทปกาวมาแปะนะครับเพื่อบังพ่นนะครับเป็นสีทองนะฮะ มาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม มาแล้วก็เลือกชิ้นส่วนมาก่อนเลยแล้วก็ เริ่มด้วยการปึ๊บแกะเทปกาวนะเจ๊ะ แบบลอกเทปกาว ออกมาแล้วก็ ฟลืบนะครับ แบไว้บนแผ่นรองตัดแบบนี้ เห็นไหมรีดลงไปเลย เทปกาวมันเหนียวมากพอนะครับผมแล้วก็รีดลงมานะครับเพื่อไว้ ใช้เป็นการเดินลายนะครับแล้วเราก็กรีดตามที่เราจะใช้เลยนะครับผม มา เริ่มจากอย่างแรกเลยเราก็จะมาพ่นสีของเขากันก่อนนะครับผมมาเพราะว่าส่วนตรงนี้เห็นไหมนี่ที่ผมเอามีดชี้เนี่ยตรงเนี้ยมันต้องเป็นสีทองนะครับผมเป็นส่วนที่เป็นสีทองเราก็จะใช้นะครับ เป็น แบบนี้ครับในการกรีดมันออกมา แล้วเราก็ โปะมันลงไป โปะมันลงไปบนชิ้นงานนะครับผม โปะลงไปเสร็จปุ๊บเราก็ ใช้ ไม้นะครับผม หรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่แหลมมากพอนะครับที่จะพอเดินลายได้นะครับแล้วก็มาเดินลายกันนะครับในการจิ้มลงไปแล้วก็กดนะครับกดให้มันเห็นเป็นร่องลายขึ้นมานะครับมากล้องมันไม่โฟกัสอีกแล้ว โฟกัสสิ โฟกัสจะโฟกัสได้มาเห็นไหมมันก็จะมีตามร่องนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับผม กรีดไป ตามร่องนี้นะครับก็คือเราจะเอาแค่ส่วนร่องนะครับเพราะว่าส่วนด้านนอกตรงส่วนนี้ เราต้องตัดออกนะครับ เราต้องตัดไอ้ส่วนนี้ออกครับเราแค่จะปะโปะร่องเฉยๆนะครับกันไม่ให้สีทองมันไหลเข้ามานะครับผม มา กรีดเข้าไป พอเป็นร่องอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ อาร์ตไนท์นะครับผม อาร์ตไนท์กรีดตามร่องนะครับผมแล้วก็ค่อยกรีดกันนะครับเพื่อเป็น เปิดทางลงไปนะครับต้องกรีดเบาๆด้วยนะอย่าไปกรีดแรง เพราะว่าถ้าเรากรีดแรงเนี่ยจะทำให้เนื้องานเสียหายนะครับ ค่อยกรีดลงไป โอเคเป็นขั้นตอนที่วุ่นวายยุ่งยากนะครับแต่เราก็ต้องทำนะ เพื่อ ความสวยงามของชิ้นงานนั้นเองนะครับผม โอเค เราก็กรีดลงไป ค่อยๆกรีดค่อยๆกรีด พอเรากรีดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใช้ ไม้ซี่เดิมเนี่ย ค่อยๆไล่ลมนะครับ ไล่ไป ไล่ไปแบบนี้เห็นไหมมันก็จะเข้าพอดีเป๊ะเลย ไล่ลงไปซึ่งจะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือการใช้ดินน้ำมันนะครับแต่ผมไม่ค่อยจะใช้ดินน้ำมันกับงานเล็กแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะดินน้ำมันมันเลอะเทอะครับ มันเลอะเทอะมาก แบบนี้ดีกว่าเอาอันในกรีดแล้วก็ค่อยๆ นี่ครับแล้วก็เสร็จไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นชิ้นแรกนะครับแล้วผมก็จะ ตัดภาพอีกแล้วนะจ๊ะค่อยมาดูอีกทีตอนที่ผมทำเสร็จนะครับเพิ่งมันใช้เวลานานมากๆเลยนะฮะ
2,000 years later.
ในที่สุดก็แปะเสร็จสักทีนะครับหลังจากที่ใช้เวลาอยู่1ชั่วโมงเต็มๆนะครับในการแปะชิ้นส่วนมานะครับดูสิ อันนี้คือเป็นส่วนที่เราต้องพ่นทองลงไปนะครับอันนี้คือแปะบังนะโอ้โหเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆแล้วลองคิดดูนะว่าไอตัวใหม่ที่กำลังจะออกมา อีก 2-3 ตัวที่เหลือนี่คือแบบ งานหินชัดๆอ่ะแม่เจ้า <laughs> โอเคผมงั้นเราก็ไปพ่นสีกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะมาทาสีแดงกันนะครับผม ผมจะใช้การทานะครับผมเป็นการลงสีแดงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็นจุดสีแดงมักจะเป็นส่วนที่มันจะพ่นยากเป็นพิเศษนะครับเราก็เลยต้องใช้การทาแทนนะ มาเริ่มทากันเลย เริ่มจากการทา โอเค เริ่มจากการทาแก้มก่อนเลย วิธีการทาผมจะค่อยๆหยดนะครับหยดแล้วก็ค่อยๆเขี่ยมันเข้าไป เนื้อสีมันจะได้เรียบเนียนสวยนะครับ ส่วนเข้าขอบเล็กๆเนี่ยผมก็จะใช้ พู่กันที่ปลายมันเล็กลงนะครับค่อยๆเขี่ยมันเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ต้องหยดเพิ่มนะครับ หยดสีแดงเพิ่มเข้าไป ใช้พู่กันอันเล็กๆนะครับค่อยๆ เขี่ยเนื้อสีเข้าไป
ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปผมไม่มีภาพ footage ให้เพื่อนๆดูอีกแล้ว เพราะว่าอยู่ดีๆกล้องโทรศัพท์ผมมันก็หยุดถ่ายไปแบบกระทันหันนะครับ มารู้ตัวอีกทีก็คือตอนทาสีมันเสร็จแล้วทั้งตัวนะครับผม ผมก็ทำสีโกคูกันดั้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ป่วนด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ตัวต่อไปจะเป็นใครเป็นตัวอะไรก็รอรับชมกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน